เป็นท่านประธานจอมเผด็จการที่อยู่ในยุคนี้นะคะ
จอมเผด็จการ
<laughs>
หล่อนคำนี้สุด
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ได้รับดาวโบนัสคูณสิบอีกด้วยนะคะ
เติมแสนหนึ่งก็ได้ดาวล้านหนึ่ง
อืม
ๆกินไม่ออกจริงๆคือฉันไม่อยากกินไม่ออกฉันอยากกินออก
กินแซลมอนนะแต่ไม่อยากกินวาซาบิไม่โดนเนาะไม่โดนเดียว
อืม
อ่ามุกสลายใต้กำแพงหยก
ยกสลายใต้กำแพงมุก
อ่าขอบคุณครับ
ไปพิมพ์คำตอบกันใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ว่าเรื่อง ไม่ต้องพิมพ์ค่ะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรพิมพ์
พิมพ์พิมพ์แค่ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องไปเลย
แค่ชื่อได้เลยนะคะ
หัวข้อวันนี้ของเราคือชื่อแบบพลิกดินสู่ดาวไปปะ
จริง
กว่าจะมาเป็นสาววายมีวันนี้ของเรามันไม่ง่าย
มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะทุกคนมันต้องสั่งสมประสบการณ์
จริงคือมันไม่ใช่แค่ว่าใครจะเป็นก็ใครจะเป็นก็เป็นได้
เออ ไม่ได้แบบอยู่ดีนึกอยากเป็นฉันเรียกตัวเองว่าสาววายเลยอย่างนี้
แอดกระหล่ำกับแอดไข่กุ้งเนี่ยชอบเสพคอนเทนต์ที่เป็นแบบวายมากๆแทบทุกรูปแบบ
แน่นอน อยู่ในทุกอนูลมหายใจ
อุ้ย
เรียกว่าอย่างนี้ได้เลยตื่นมา
คือแกร้องแบบไม่ได้แวร์ปะแกร้องวายว่าตอนแกเกิดอะตอนแม่แกเบ่งแกว่าวาย
แน่นอนวายวายตอนเกิดแบบวายวายอย่างนี้เลย <laughs> ใช่อย่างนี้เลย
อย่างงี้ปะ ให้เราเล่าก่อนแล้วกันเนอะว่าแบบว่าสิ่งที่ทำให้เราเข้ามาแบบเริ่มแบบรู้จักคอนเทนต์วายหรือแบบว่าเริ่มแบบมีสิ่งนี้เข้ามาผ่านตาเราจาก
อืม กว่าจะเป็นสาววายได้ต้องเจออะไรมาบ้างอืม
ใช่ก็จะแบบบ้านแบบแรกคือเราต้องเป็นติ่ง
เออ
ติ่งศิลปินปกติอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มมีการ ship กันเกิดขึ้นเราก็แบบอุ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยแล้วพอมีการ ship มันก็ต้องมีการแบบปล่อยคอนเทนต์นั้นๆออกมาคือการคือ fiction สำหรับเรานะสมัยก่อนสมัยเราที่เราเป็นติ่ง
อืม ดูน่าเหมือนกันนะ
อุ้ย แล้วก็แบบขยับมาเรื่อยๆคือเราเอาจริงป่ะเราอ่าน fiction กันมันยาวนานมากแบบเพราะกว่าจะมีซีรีส์มันเพิ่งเมื่อแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมา
อืม ประมาณอ่ะสองพันสองพันสิบเจ็ดสองพันสิบแปดประมาณนี้
ใช่ที่แบบเริ่มมีซีรีส์วายแบบจริงจังในอุตสาหกรรมบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็น
อ่า อืม
fiction ซึ่ง fiction เนี่ยมันก็จะมีการแบบใช้ image ของศิลปินนั่นนี่นู่นเนาะ
อ่านี่คุณเกมบอกว่าไม่รู้ทำไมถึงมาเป็นสาววายแต่รู้อีกทีก็ออกไม่ได้แล้วค่ะ
นี่บอกแล้วยิ่งกว่ากูซูว่าวงการนี้ออกไม่ได้เลยค่ะก็มันฟินนี่
นี่มันถูกต้อง เออ มันออกได้จริงๆ เออก็มันฟินนี่ <laughs> ทำไงได้ล่ะ
ก็มันฟินนี่ถ้าทำไงอะน้องทุกคนเธอเริ่มเสพคอนเทนต์วายเมื่อไหร่
เหมือนกันเลยเหมือนเหมือนแอดกระลำเลยค่ะแต่แบบว่าของเราจะเป็นอีกวงนึง
จริง อีกวงนึง
ใช่ ช่วงประมาณปีสองพันสิบสามเนี่ยตอนนั้นก็
มีคนเดบิวต์
มีคนเดบิวต์คนหนึ่งเป็นวงหนึ่งเป็นวงที่แปลกแปลนมากทุกคนทุกคนต้องรู้จักค่ะ
เออเป็นวงรุ่นน้อง เป็นวงรุ่นน้องของวงที่ฉันชอบอีกทีหนึ่ง
ก็คือตอนนั้นเราเป็นติ่ง เอ็กโซ
อือหือ
แล้วเข้าใจเนาะแบบสาววายอ่ะมันก็แบบเกิดการ ship ไงแล้วทีนี้แบบนั่นแหละก็
มันห้ามกันไม่ได้อยู่หรอ
จริงมันห้ามไม่ได้เพราะเราเห็นแบบผู้ชายหล่อๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาแบบเออเขาเคมีอยู่ด้วยกันเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยพี่สาว
แกทำอะไรกันอย่าหยิกฉันค่ะ
ไม่เวลาเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันก็ฟินนี่
มันก็มันก็อะไรมันก็ฟินนี่
ก็แบบว่าเอออ่าน fic แล้วมันมันก็จะเริ่มมาจากตรงเนี้ยแล้วพอแบบเหมือนพอ่เราพอเราโตมีระดับหนึ่งคือช่วงนั้นนะมันจะเป็นช่วงที่แบบเออเริ่มมี
ใช
แอล ซี มังงะในในไทยแล้วเราก็ได้แบบได้รู้จักมังงะวายมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าอยากจะอ่านมังงะวายทำไงก็ต้องมุดบางทีก็แบบเออ
อืม อือหือ เลย ก็แบบก็มีแบบเพจเขาว่าแปลอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกมันก็ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะเออ
ใช่ เออ อืมแต่แบบพอทีเนี้ยเริ่มโตมาระดับหนึ่งมันจะมีแบบพวกมังงะวาย
สมัยก่อนต้องส่งเมลขอ writer
ใช่ คือเมลเลยจ้ะ
<laughs> ต้องแบบ ส่งรหัสอะไรอย่างเงี้ยคือต้องแบบคือเขาจะมีเขาคือเขาจะต้องเอาแบบโอเคการแบบความนี่คิดว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของการ์ตูนวายคือเขาเขาสามารถพิมพ์ฉากล่อแหลมลงได้เลยให้เราอ่านอะไรอย่างเงี้ย
จริง ความลำบากของสาววายสมัยก่อน อืม ใช่ใช่ อืม
เราก็เลยแบบต้องแบบ
เราก็จะต้องพยายามกันนิดนึง
เออ
เออ
ฉันเดี๋ยวจะแบ่งอีกย่อยไปอีกว่ามันมีแบบแบบไหนบ้างถ้าแบบการ์ตูนก็จะมีเรื่องหนึ่งถ้าเป็นแบบนิยายก็จะมีเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าที่เคยอ่านมาแล้วชอบที่เป็นนิยายคืออาจรู้ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักมาแบบชื่อเรื่องว่าอาชญากรรมรักในม่านเมฆ
เออ อ๋อ รู้จักนิยายโอ้ยดีเวอร์
จริงไหม <laughs> ว้าว
ชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยอ่านแต่รู้จักคือคนที่อยู่ในเออ
เออมันดังคือเราชอบเราชอบอ่านวายสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันก็รายละเอียดแบบแน่นดีมันแบบฟินอะ
อ๋อ เออเออ เออมันฟิน
<laughs> ไม่มีอะไรมากมันฟิน
<laughs> เกลียดท่าวะ
อ่ะเอาพูดเป็นสาระคือมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาคนเขียนเขาก็แบบข้อมูลแน่นเขาก็
เออ อืม
research หนักอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยรู้สึกว่าแบบบางคนอะเห็นช่องว่าเออเป็นช่องวายแต่ว่ายังไม่ได้มาอ่านจริงเลยคิดว่าเออมันอาจจะไม่มีอะไรทั้งๆที่แบบความจริงอะได้ลองมาอ่านอะคือนิยายวายหนึ่งเล่มอะ
จริงคือมันคือคือมันก็
มันมีทุกแนวจริงอย่างแบบ
ใช่มันมันไม่ใช่แค่วายไง
สืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยโหสนุกสนุกมาก
จริง ย้อนยุค comedy rom-com อะไรเงี้ยมีโหมด
จริงนี่ไง คุณบานาน่าเลิฟบอกชอบแนวจีนเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นต้องอ่านการ์ตูนใน
จริงค่ะ ชอบ
WeComics ค่ะทุกคน
จริง <laughs> เอาเฉยเลย <laughs> อย่างนี้เลย
การ์ตูนจีนมีเยอะมาก
จริงเยอะมากๆคอมเมนต์ว่าไง
เออ นี่บอกว่าเออบางคนนี่โดรีบอลเยอะมากเมื่อก่อนใช่ไหมมันจะมีแบบเออหนูลืมบอกค่ะเนี่ยแบบว่านอกจากเริ่มจากการเป็นติ่งแล้วที่เราเออ
อืม ฉันไม่เคยดูอ่ะ
ship อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเราอะชอบดูอนิเมะไงตอนเมื่อก่อนเรียนภาษาญี่ปุ่นไงน้องสาวว่าเออแล้วแบบเราก็ดูอนิเมะเยอะมากแบบเนาะจะฝึกภาษาสรุปก็คือเราไปโดน
เออ โอ้ย ไปจีนซะงั้น
ผู้ชายในอนิเมะตก
<laughs> แล้วก็ไปจิ้นเขาด้วย
เรื่อง จิ้นเขาด้วยชอบที่สุดคือไอ้เนี่ยนะหนุ่มนักบาสอะคุโรโกะโนบาสเกตพี่สาวไม่ได้รู้จักไงแต่แบบว่า
ฉันฉันฉันเอ้ย ฉันไม่รู้จักฉันไม่ดูฉันไม่
คือสาววายที่แบบดูดูอนิเมะรู้จัก
ดูอนิเมะเลยฉันดูแต่กล้วยหอมจอมซน
รู้จักได้เลยก็อนิเมะอะสมัยเด็กเลยอันนั้นนะแล้วคือแบบเออพอเราเห็นแบบว่าเออตัว
เออ
character การ์ตูน สองดี ไงเนาะเขาแบบเออเล่นกันเกิดการ
อืม
ship อะไรอย่างงี้ขึ้นมามันก็จะมีเออทั้งด้อมอนิเมะด้อมอะไรนะด้อมติ่งเลยด้อมติ่งเกาหลีเออ
อืม อืมมีต้อมเมะติ่งเกาหลีติ่งจีนติ่งนั่นติ่งนี่
นั่นแหละมันก็จะ อยู่ในวังวนนี้นี้อืม
จริง
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้แน่นอน
ใช่ อยู่ในวังวนค่ะทุกคน
ออกไม่ได้และไม่ออก
เออ
โอเคเลยการ์ตูนที่เราชอบกลับมาอีกรอบก็คือสู่สมบัติลายลักษณ์เป็นแบบวายสืบสวนเหมือนกันภาพสวยปมดีแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่หนักจนเกินไปเพราะแบบมันมีหลายปมมาเกี่ยวข้องกันมีทั้งวิทยาศาสตร์มีทั้งไสยศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบ
อืม อืม อุ้ยมีไสยศาสตร์ด้วย
เออคือนายเอกเขาเป็นเล่นแร่แปรธาตุไงเขาใช้หลักไสยศาสตร์ในการสืบคดีอะไรเงี้ย
เออ โอ้ย
เอ้ยมันน่าสนใจยังทุกคน
พล็อตล้ำมากทุกคนต้องไปอ่านใครชอบแนวนี้พลาดไม่ได้เลยนะ
มันล้ำนะคะเราเลยชอบเว้ย คือทีมงานทุกคนจะรู้ว่าเราชอบเรื่องนี้มากเราขายตลอดอะไรเงี้ยเออก็ฝากด้วยค่ะมันสนุกมากจริง
เออ นี่ก็ถ้าเป็นการ์ตูน
ๆอืม
เอาเริ่มเริ่มที่นิยายก่อนดีกว่าเพราะว่าแอร์ไข่กุ้งอ่านนิยายเยอะกว่าอ่านการ์ตูนค่ะเพราะว่าแบบเราอะเริ่มต้นเลยนะจากปรมาจารย์ลัทธิมารที่เข้าวงการแบบอ่านนิยายวายจีนเต็มตัวถ้าแบบสมัยตอนแบบประมาณปี
อือหือ อุ๊ย กลัว
สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดเงี้ยเรายังไม่ได้รู้จักเว้ยว่าแบบมันมีมันมีวายจีนที่โหมันดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมจริงที่แบบ detail ที่แบบตั้งใจเขียนตั้งใจอ่านตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ย
คือเรา เราอ่านแต่ฟิก เราอ่านแต่ฟิกอ่านแต่วายไทยแล้วเราก็แบบบางอันนะเรารู้สึกว่ามันยังมันยังไม่ค่อยแบบใช่ที่เราตามหาเพราะว่าพล็อตของไทยอ่ะก็จะเป็นแนวแบบว่าเออเด็กมหาลัยซึ่งเราชอบนะแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อืม จริงตอนตอนที่เราเริ่มอ่านแรกๆเราก็ชอบแหละแต่พอมันมีแต่มันมีแต่คอนเทนต์เดียว
เออตอนนั้นอ่ะคือเราเรายังเด็กเรายังเด็กอยู่แล้วก็อ่านอะไรแบบใสๆแต่พอเรามาได้ดูปรมาจารย์ลัทธิมารเนาะ
เออ เออมันก็แบบเปิดโลกเรา
โอ้โหทุกคนมันเปิดโลกมากคือมันไม่ต้องแบบมีแบบ love scene หรือว่าอะไรโรแมนติกมากเลยแต่คือแค่
จริงคือเราเราโยงเองหมด
เราอยู่เองได้
สาววายคนนี้
เราเห็นเขาจับมือกันแค่เนี้ยเราจะตายแล้วอะ
ยังไม่เดี๋ยวเรียกว่าจับมือเรียกแค่แค่เนี้ย
เออเนี่ยเขาแตะตัวกัน
เราก็
เออ ไม่ไหวแล้วแต่ว่าถ้าการ์ตูนอะนี่ชอบบทตัวร้ายใช่ยากนะ
ค่ะ
อันนี้นะคะมีมีใน WeComics อะทุกคนแล้วแบบลายเส้นนะมันสวยมากนะอันนี้แบบบางคนอาจจะรู้จักหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะมันจะเป็นพล็อตที่แบบว่าเป็นแนวประธานบริษัทไปเกิดใหม่ในร่างของตัวร้ายในนิยายที่เขาเพิ่งอ่านจบแล้วคือแบบเรื่องเนี้ยมันมันพล็อตมันล้ำมากทุกคนคือมันเป็นแนวการเมืองด้วยแล้วก็เป็นแนวแก้ไขอดีตที่ไอ้ตัวร้ายอะเคยทำไว้ก็คือนายเอกใช่ไหม
เกิดใหม่เป็นร้อยเรื่อง อืม อือหือ
เออแล้วทีเนี้ยนายเอกก็เข้าไปแก้ไขคือทำดีกับพระเอกเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองอะโดนโดนฆ่าตายตอนจบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันสนุกมากอะแล้วพอแบบเราอ่านไปเรื่อยอะคือมันไม่ได้มีแค่ความแบบตลกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันครบรสเลยทั้งโรแมนติกทั้งแบบดราม่าแล้วก็แบบทั้งแนวอืมบู๊อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบแอคชั่นเราอยากให้ทุกคนอะลองเข้าไปอ่านนะถ้าใครชอบพล็อตแนวแนวนี้หรือว่าถ้าใครชอบวายจีนพีเรียดเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะเรื่องนี้บทตัวร้ายช่างยากนักที่ WeComics
อืม พลาดไม่ได้เลยนะคะแฮชแท็ก
ภาพสวยมากพระเอกหล่อมาก โอเคโหไม่คิดเลย <laughs> เอาจริงเปิดกว้างสุดๆมากๆชอบแทบจะทุกแนวเลยมั้งแต่ถ้าแบบตอนเนี้ยอะไรที่มันจักจี้หัวใจที่สุดนะ
อืมอืมอืม
passion
เออ <laughs> เพราะว่าจะแบบ
เธอเค้กเค้กที่ดีคือเค้กกั้ง
เออ
<laughs> มันน่ารักมากเวลาเราเห็นแบบน้องผู้ชายตัวใหญ่เงี้ย
อืม เออเออเออ
แบบเออแล้วเขาแบบเป็นเป็นเคอะพี่สาวแล้วแบบมันมันน่ารักอะมันฟินแล้วเราก็ชอบแบบแนวนี้ที่เออเขาแบบว่า
มันฟินเนาะ เพราะแกชอบไปสวนโพคนอื่นไง
<laughs> เพราะฉันเป็นคนแบบ
แกชอบเคสตัวใหญ่อะเพราะแกชอบสสวนโพคนอื่นนี่
ชอบชอบเคส ชอบเคสตัวใหญ่เมตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออ
ฮะ ต้องมีตัวเล็กด้วยเหรอฉันชอบให้ให้มันตัวเท่ากันอะ
เมตัวเล็กไง ซินหรูไงซินหรู
เซนหรูตัวเล็กกว่าเหรอ
ซินหรูตัวเล็กกว่าชอบมากราวใจชอบไอ้ที่มัน plot twist ที่มันมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนแต่มันเป็นได้ในการ์ตูนเออมันเป็นไม่ได้โลกของเราไม่โลกจริงก็อาจจะมีแบบนี้เหมือนกันเงี้ยแต่โลกพอมันมาอยู่ใน
แต่มันเป็นไปได้ในโลกสาววายวะ
comic อะแล้วแบบ passion นะทุกคนทุกคนต้องไม่อ่านนะมันสนุกจริงเห็นไหมคุณเฮลโลมุนบอกชอบซินหรูมากค่ะ
จริง
จริงตัวละครนี้มันน่าค้นหามากค่ะทุกคน
ทุกคนไปอ่านได้ Passion
จริงยิ่งกว่านั้นคือพระเอกของเราคุณอินเลไอ้หัวขาวที่มันตัวเหมือนตัวร้ายนิดนึงแต่คือแบบหล่อมากเห็นไหมน้องอะนี่ไงน่ารักนุ่มนิ่ม
เออเออ อ่าฮะ
น้องแท้เอ้ยน่ารักนุ่มนิ่ม
มาอ่านพูดพาราพลอยก่อน รอบไหลรอบนี้พูดน้ำไหลไฟดับ เลยทีเดียวเชียว
จริงเราว่าตอนแรกตอนแรกกังวล
ตอนเริ่มไลฟ์พี่สาวเราทำได้ไหมเราทำได้ไหมไหลรอบนี้พูดน้ำไหลไฟดับรอบนี้พูดน้ำไหลไฟดับ คือตอนเด็กๆอาจจะต้องแบบยอมรับว่าเราก็ชอบบทแบบโอ๊ย
ละครไทย
ละครไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบหนีตามหนีรัก
พระเอกแบบบ้าหน่อยหรือแบบโบ้ๆอะไรอย่างเงี้ยเราชอบอะไรแบบนั้นตอนเด็กแล้วมันคือ
อุ้ย
คือไม่รู้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนในสมองของฉันแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันฉันเริ่มรู้สึกฉันชอบพระเอกที่มีสติอ่ะ
อ๋อ
มีสมองอ่ะคือแบบที่มีเหตุผลใช่ไม่งี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เช่นพระเอกเอ่อในเรื่องพนักการเงือกฉันว่าก็โอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมที่
เช่น เช่น อืม ไมโบ
ไม่โบแล้วก็เสือพันธุ์ลายลักษณ์น่าอยู่แล้วคือเราชอบพระเอกที่ไม่งี่เง่าเว้ยเพราะว่าเราไม่ชอบพระเอกที่แบบว่า
อืม บทอุ้ย มันโบ้งที่หลังเออ
เออมันโบที่มันต้องมาทำร้ายนายเอกหรือแบบโดยที่อะไรที่มันไม่มีเหตุผลอะ
พี่สาวแต่ฉันชอบมากเลย
ชอบอะไรฉลาดฉลาดแกชอบโบเหรอ
ฉันชอบเออฉันชอบโบโบฉันสะใจเวลามัน
ฉันก็เคยชอบตอนเด็กอ๋อแกชอบตอนที่มันแบบ
เออ ฉันสะใจเวลานะ
โดนทิ้งเป็นโบไง
โดนน้องนางเอกฉันเอาคืนเช่นไอชายาใบอ่ะชอบมากเลยโอ้โหสะใจอยากให้
เออคือตอนเด็กฉันเคยชอบแต่ตอนนี้ฉันไม่ชอบแล้วไงคุณภาวะ
อยากให้น้อง เออ คุณเอเคเอ็น เอ็น บอกแล้วชอบเลยโบโบเนี่ย <laughs> จริงมันสะใจเนาะ
เราเคยชอบไงแต่ตอนนี้ชอบแบบของปกติเลยเพราะมันปวดประสาทไงโดยเฉพาะแบบการ์ตูนจีนคือพระเอกอะเป็นอะไรกันทุกคนเป็นอะไร
สะใจอ่ะ เออ อย่าว่าอิน
คือการ์ตูนสิบเรื่องเว็บเราโบไปละเก้าเอางี้
<laughs> ถูกต้อง
ฉ่ำวันนี้อารมณ์แปรปรวนดีค่ะ <laughs> ชอบ
จริงเพราะ
สาววาย
สาววายมัน มันปรับอารมณ์กันไม่ทันหรอกนะ
จริงสาววายมันขึ้นสุดลงสุดไงบอกก่อน
มัน มันประสาทแดกนิดแอบนิดนึง
คือถ้าเป็นยุคก่อนอ่ะพูดเรื่องหลากหลายก่อนนะเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องเรื่องว่ามันเข้าถึงง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าความหลากหลายคือเมื่อก่อนอาจจะมีไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้อือฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างที่เราบอกไปตอนต้นไลฟ์ว่าเมื่อก่อนเราเสพกันมันก็จะมีแค่แบบว่า
อืม อืม โอ้มันเข้าถึงยากมาก
เออมันมีแค่แบบว่านิยาย fiction อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นทู
อืม
ดี หมดเลยเป็นแบบเป็นตัวอักษรให้เราแบบอ่านกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแต่แบบตอนเนี้ยมันก็จะเริ่มมีเยอะขึ้นเนาะมีทั้ง่แบบ
ใช
เออเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์หนัง live action หรือแบบอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเออนิยายกับ fiction ก็ยังมีอยู่แล้วก็
อืม นิยายเออ เว็บ comic เออ
webcomic ก็มี
อืม
radio drama ยังมีทุกคนถ้าเป็นแบบ radio drama น่าจะเหมือนฮิตกันมากๆในประเทศจีน
โอ้มี มีด้วยเหรอ
มีมีเรดิโอนามา
ใช่มีด้วย เป็นแบบ radio drama เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเล่าเรื่องในวิทยุอะไรอย่างเงี้ย
เสียง
อืม
เออเราเราเห็น radio drama ครั้งแรกคือจากเรื่องของปรมาจารย์
อ๋อเออ
คือเข้าใจว่าเรื่องมันดังมากทุกสื่อที่เป็นของเรื่องนี้มันก็แบบดังหมดเลยอะไรเงี้ยี
ใช่ อนิเมะก็ม
ใช่
เออ
อนิเมะก็มีเลิศสุดๆนั่นแหละความดังของปรมาจารย์มันทำให้แบบทุกสื่อแบบคือมันเปิดโลกเรามากว่าเออสื่อมันมีเยอะขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่ามันดีอยู่มันดีแล้วที่ทุกอย่างมันเปิดเผยมากขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นมันทำให้แบบคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มอีกต่อไปอะไรเงี้ยเออทุกคนเข้าถึงได้รวมไปถึงแบบมันจะได้ผลักดันประเด็นอื่นๆด้วยอย่างเช่นแบบเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเออทุกคนจะได้แบบเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับแบบคนที่รักเพศเดียวกันเลยเออความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ย
อืม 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 อ่า อืม ใช่ใช่ อย่างเรื่องเรื่องความหลากหลายทางเพศอย่างเงี้ยมาทำให้เราสามารถมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติได้ด้วย
ใช่จากความเข้าถึงง่ายของมันอะไรเงี้ยอืม
อืม ใช่ใช่ Omegaverse
อ่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันในในเว็บเราก็พอจะมี Omega Verse อ่
เออ ใช
เมื่อก่อนมันไม่มีเหรอหรือว่ามัน
ยู่
เมื่อก่อนมันน่าจะยังมีน้อยเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปหลาย
จริง
verse มาก
ใช่คือคือเมื่อก่อนนะคือมันก็จะมีแค่แบบวายปกติแบบการ์ตูนวายทั่วๆไปแบบตัวละครชายสองคนรักกันนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกเรารู้สึกว่าคนที่คิด
อืม อืม
verse ขึ้นมาอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนคิดหรือแบบว่า
เออ
มันมีประวัติของของ
น่าจะแบบว่าเราจำได้
verse ของ
Omegaverse น่าจะมาจากอเมริกา
อ๋อ
ใช่
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าผิดก็แจ้งได้
เออ มันน่าจะมาจากการเรื่องแบบมันน่าจะมาจากเรื่องของความแบบว่าสปีชีส์พวกหมาป่าปะเออ
เออ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
อะไรแบบนั้นคือรู้สึกว่าการใช้
อืม
Omegaverse ในการแต่งนิยายวายหรืออะไรก็ตามที่เป็นคอนเทนต์วายเนี่ยมันน่าจะคือมาจากการที่เราต้องการ
ใช่
เอ่มทำให้คอนเทนต์มัน beyond เข้าไปอีก
ใช่ใช่แล้วตอนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่
แบบ
Omegaverse นะมันมีแบบเอ่ออะไรอะ
จริง
Flowerverse Rainverse เออ
เออ Rainverse อันนี้ก็เพิ่งมีซีรีส์เป็น
แล้วล่าสุด
Rainverse เรื่องหนึ่งด้วยเออ
Cakeverse
Cakeverse ซึ่งมีที่ไหน
นี่ไงซึ่งในแอปของเรานะคะมีเรื่องนี้
มีที่ไหน
The Cakeverse นะคะทุกคนเป็น
ได้กลับมาขายของ
เป็น comic คนไทยวาด
จริงเป็นของนักวาดคนไทยนะคะทุกคนฝากไป
ใช่ อืม ฝากเข้าไปดูด้วยค่ะสามารถอ่านฟรีได้ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ห้าสิบเลยนะคะทุกคน
อืมใช่
อ่าลองเข้าไปดูได้ในแอปของเรา WeComics อืม
ประมาณนี้ที่เราเห็นที่เราว่าเห็นชัดๆนะแล้วก็การตอบรับของคนทั่วไปต่อการ์ตูนวายก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยในทางที่ดีขึ้นเรานะระหวังว่า
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนอะถ้าเราพูดว่าวายเนาะมันจะแบบ
อะไร
คนจะไม่รู้จักหรือว่าแบบ
เออไม่รู้จักบ้างอีกเออ
คนจะแบบ เอ้ย
ไม่เข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่เข้าใจเราซึ่งสมัยเนี้ยมันเข้าถึงง่ายมาก
ซึ่งตอนอืมพอมาเข้าถึงง่ายปุ๊บแบบหลายคนให้ความสนใจแล้วอุตสาหกรรม
ๆอืม วาย
วายในไทยมันก็ค่อนข้างเฟื่องฟู
ใช่ซีรีส์วายเติบโตเร็วมากอืม
สุดๆที่สุดทุกคนจะ
เห็นได้ข่าวว่าแบบซีรีส์ไทยวายที่ดังมากเลย
จริงมันมันมีหลายเรื่องที่ดังมากดังแบบพลิกวงการบันเทิง
ดังในต่างประเทศ คือถือถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งของไทยอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ถูกต้อง
ถ้าเกาหลีมีเคป๊อปไทยมีอุตสาหกรรมซีรีส์วาย
แมนค่ะ
แล้วมันหาเงินได้เยอะเข้าประเทศเราได้เยอะมากทุกคนเรื่องวายวายมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไปแล้วเนาะมันเป็นเรื่องที่
ถูกต้องค่ะ ใช่เลย จริงมันทำมันทำเงินได้
มันทำเงินได้แล้วทุกคนให้ความสนใจจริง
จริงแล้วพอเนี่ยเออมันก็
มันทำให้เศรษฐกิจประเทศเราดีขึ้นด้วยนะ
จริง
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนาะ
จริงจริงอันนี้เห็นด้วยนั่นแหละ
เออ แต่แบบเราอยากแบบไอ้ถ้าซีรีส์วายอะสามารถแบบปรับให้สามารถแบบเออแสดงถึงความหลากหลายทางเพศของคนใน
อืม
commu นี้ได้มากขึ้นนะเออมันจะแบบยิ่งดีกว่านี้ซึ่งเออถ้าในอนาคตมันเป็นไปแบบนี้ได้ก็คงดี
อืม จริง จริงถูกต้องนี
เราก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะทุกคนเราต้องส่นับสนุนนะคะ
จริงคือมันเป็นยุคเฟื่องฟูถูกต้องแล้วมัน่ก็เขาเรียกว่าอะไรเติบโตมากๆในอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ต้องเหมือนปรับกันไปกับ
ใช อืมอืม ใช่กับยุคสมัยกับค่านิยม
กับ ยุคสมัยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆคือตอนนี้คือมันดีแต่มันดีได้อีก
อืม ใช่มันสามารถดีได้อีกในอนาคตแล้วเราก็เออต้องสนับสนุนด้วย
ถูกต้อง อืมประมาณนี้ ฉันขอพูดก่อนฉันโดนแย่ง
เธอเอาเลยครับ
ฉันเพิ่งดูหนังเรื่องหนึ่งไปคือชื่อเรื่องว่า Red White Royal and Royal Blue
โอ้
ทุกคนดูกันปะ สนุกอ่ะ
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่ง
เป็นหนังใช่เป็นหนังแบบเป็นหนังวะเขาเรียกว่าเออเป็นหนังแบบชายรักชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่หนังแอล
สนุกมาก
จี บี ทีคิวอ่ามินิยาย
แมน ใช่มีมีเวอร์ชันนิยายอะไรอย่างเงี้ยตัวอัพเล่าเขานิดเดียว
เออ อ่ะ
คือตัวละครเนี่ยตัวเอกคนหนึ่งเนี่ยเป็นลูกชายประธานาธิบดี
โอ้อเมริกา
ของอเมริกา แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็น
เจ้าชายแล้วไม่ใช่แบบเจ้าชายธรรมดาเป็นองค์รัชทายาทเออแต่ว่าเป็นองค์รัชทายาทรอง
ฟ้าชาย เดี๋ยว เออองค์รัชทายาทของประเทศอังกฤษก็เป็นเป็น เป็นฟ้าชายเป็นฟ้าชายฟินอ่ะทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรแต่มันฟิน
เออชื่อชื่อ ก็คือ
Red White and Royal Blue
ใช่ไม่ได้แบบขายฟินอย่างเดียวนะเรื่องเนี้ยมันจะมีเรื่องของประเด็นเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศแล้วก็
อ่าใช่ จริงเยอะเยอะ
เรื่องของแบบเอออย่างเจ้าชายอ่ะเป็น แอล จี บี ที ใช่ไหมแล้วแบบว่า
อืมก็นั่นอืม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 
ต้องขึ้นเป็นองค์รัชทายาทอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออก็คือ
มันก็จะมีแบบตำแหน่งมาเออแล้วแบบมันก็จะมีการกีดกันจากราชวงศ์แล้วคือตอนเนี้ยเขาไปต่อสู้กันอะทุกคนแล้วมันสนุกมากมันไม่ใช่ต่อยกันนะหมายถึงว่าแบบว่า
ก็มันก็จะทบตำแหน่งอะไรเงี้ยมันก็มี อืม มันมันสนุกไม่พอมันฟินด้วย
ปะทะ ปะทะแบบแนวคิดคารมกับราชวงศ์ซึ่งเป็นหัวเก่ากับอเมริกาซึ่งเป็นหัวใหม่แล้วมันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ทางการเมืองกับเรื่องเพศเข้ามา
จริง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  ช่ำ
เออฉ่ำมาก
จบ
คือเนี่ยดูแล้วร้องไห้อ่ะมันไม่ได้ขายฟินอย่างเดียวนะเอาจริงๆคือทุกคน
แกจริงปะฉัน
เชิญ ร้องไห้
ฉันฟินจนร้องไห้
จริงเหรอนี่ร้องไห้ฉากที่เอ่มเกือบสุดท้ายอ่ะอืม
ตามเออโอเคโอเคไม่ spoil ไม่ spoil
ทุกคนหาดูได้
ทุกคนไปดูกันคุณอนุภาไปดูหน่อย Red White and Royal Blue ค่ะ
อ่า อ่าน WeComics จบก็เนี่ยไปดูซีรีส์ต่อ
โอ้โหก็ยังวกมาได้เนาะ
ต้องอ่าน
อ่าเรื่อง
ชอบเรื่องเอ่อหนึ่งคำมั่นนิรันดร์นี่ไงที่เพิ่งขายไปเมื่อกี้กับอีกอันนึงคือหนึ่งปรารถนาสามชาติภพ
อืมอืม
อ่าก็คือสองเรื่องเนี้ยมันจะเป็นแบบเออชื่ออาจจะคล้ายๆกันหนึ่งหนึ่งแต่ความจริงคือมันเป็นแบบคนละพล็อตกันเลยนะอย่างอ่าหนึ่งคำมั่นนิรันดรก็ที่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะมันจะเป็นแนวแบบว่ากลับชาติมาเกิดใหม่ตัวพระเอกของเราอะคือเขาเป็นอ๋องอ๋องท่านหนึ่งเป็นเป็นเป็นแบบลูกชายฮ่องเต้แล้วเชียก็คือเอ้ยฮีดิแล้วเฮีย
อองแองอองแอง <laughs> โอ้ยไม่ใช่เกมมิสเจนเดอร์หรอ
ก็ ไม่ใช่ เดี๋ยวไป misgender ไม่ได้หรอกเฮียก็เป็นแบบว่าเป็น
โอเค
เป็นองค์รัชทายาทใช่ไหมแต่ว่าเพราะว่าต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับนายเอกซึ่งเป็นคุณชายเพราะว่าถูกกีดกันทางการเมืองก็จะมีเรื่องเข้ามาอีกแล้วเออทีเนี้ยเอออ๋องอะก็แบบรู้สึกไม่พอใจในตัวภรรยาของเขาซึ่งคือก็คือนายเอกที่เป็นผู้ชายอะเขาเลยทำไม่ดีเลยในชาติชาติเนี้ยนะชาติก่อนอะเออก็ทำไม่ดีกับนายเอกทุกอย่างเลยแล้วทีเนี้ยเหมือนก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอะต้องแบบสูญเสียอำนาจแล้วก็มีสูญเสียทุกอย่างในชีวิตเลยซึ่งก็มีแค่นายเอกของเราคนเดียวนะคะที่อยู่กับท่านอ๋องเออแล้วทีเนี้ยเหมือนพอเขาก็ตายไปด้วยกันแล้วท่านอ๋องอ่ะก็ได้เกิดมาในชาติใหม่ซึ่งชาติใหม่อ่ะก็คือเหมือนเกิดมาตอนที่ตัวเองอ่ะเพิ่งแต่งงานกับนายเอกใหม่ๆ
อือหือ อืม อือหือ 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 อือหือ
เออแล้วแบบเหมือนเขาอะก็ได้พยายามมาแก้ไขทุกอย่างเพื่อทดแทนในชาติที่แล้วที่เขาเคยให้หนึ่งคำมั่นนิรันดร์กับนายเอกของเราในชาติก่อนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของชื่อเรื่องนี้เออ
โอเคทุกคน
ทุกคนมันดีมากคือมันโรแมนติกแล้วมันแบบมีเรื่องของการเมืองเข้ามาแล้วลายเส้นอะคือลายเส้นสวยจนหายใจไม่ออก
เป็นลมเลยไหมสาววายเป็นลมเลยไหม
หายใจไม่ออกเลย
โอ้โห
คือคมกริบพระเอก
เตรียมเครื่องช็อตรอเลยป้าอ่านไปหรือแบบ
อย่างนี้เลยแบบ อ่ะแล้วอย่างเงี้ยคือมันแบบว่าสวยมากนะคะ
อือหือ
เรื่องนี้ก็เข้าไปอ่านได้ที่คอมิกแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือหนึ่งไอ้หนึ่งปรารถนาสามชาติภพเรื่องนี้ก็ทำดัดแปลงมาจากนิยายเหมือนกันเนาะ
อือหือ อือหือ
แล้วก็แบบหนึ่งปรารถนาสามชาติภพเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเอ่อจอมมารที่เป็นที่เป็นปีศาจงู
อือฮะอุ้ยเป็นงูเลยเหรอ
กับ นายเอกนายเอกอะชาติแรกอะคือเขามีสามชาติภพเลยนะแต่ชาติที่หนึ่งอะเหมือนเขาแบบเป็นคุณชายคนนึงซึ่งเป็นคุณชายใหญ่ซึ่งต้อง
อือหือ
ซึ่งต้องแบบรับบทบาทเป็นหัวหน้าตระกูลใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเหมือนเขาก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาประสบอุบัติเหตุแล้วก็กลายเป็นอ่าคนขาขาเดินไม่ได้แล้วก็แบบพูดไม่ได้แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเหมือนเขาก็ได้เจอพระเอกซึ่งเป็นปีศาจปีศาจงูปีศาจงู
อือหือ ปีศาจงูปีศาจ
ปีศาจไอ้ไอ้เจ้า
ฉันจะฉาบแก
ใช่แล้วคือแบบนายเอกอะหลงรักหลงรักปีศาจงูมากๆแล้วเหมือนแบบว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้นายเอกอะแบบเออเข้าไป เออยังไงอะตกหลุมรักปีศาจงูแล้วนางก็เออมีแบบพัฒนาความสัมพันธ์ความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีศาจงูอะมันแรกๆอะคือคือคือไอ้พระเอกของเราอะมันก็ไม่ค่อยสนใจนายเอกไงมันก็แบบคิดว่าเออเจ้าอะเป็นเป็นแบบมนุษย์มีอายุก็ไม่กี่สิบปีหรอกแต่ข้ามีอายุมาเป็นพันปีแล้วมันก็เลยพยายามจะไม่รักแต่สุดท้ายเป็นไงโบอีกแก
อือหือ
นายเอกตายในชาติแรกแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นชาติที่สองแล้วก็เป็นชาติที่สามชาติที่สองเป็นแม่ทัพชาติที่สามยังอ่านไม่ถึง
เป็นอะไรเป็นตัวอะไร โอเค
แต่ว่าแต่ว่ามีเกิดเกิดถึงชาติชาติที่สามเดี๋ยวกลับวันนี้คืนนี้กลับไปอ่านต่อเออแบบว่าเกิดชาติที่สามอะไรเงี้ยก็คือตามแบบเหมือนตามง้อตามรักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาคืนดีกันแล้วสุดท้ายก็เออเขาก็จะลงเอยกันยังไงทุกคนไปอ่านได้ที่คอมิกนะคะเรื่องนี้ก็สนุกมากๆลายเส้นสวยมาก
โอเคไม่กดดันไม่กดดัน
อย่ากลัวเลยค่ะทุกคนมันเป็นงูที่หล่อมาก
แค่งูหล่อเราอภัยได้
หูมันไม่หล่อเอาจริงคือมันไม่ได้หล่อธรรมดานะพระเอกมันหล่อจริง
จริง
คือลายเส้นสวยเออเชื่อยัง
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วเขาบอกเหมือนฟังเพื่อนเมาทุกคนถ้าอยากให้เมาเรื่องอะไรลองแบบทิ้งหัวข้อไปได้นะคะจะไปทำการบ้าน
ถ้าไม่เชื่อจะ เออ จ้างจ้างไปคุยได้นะ
<laughs> จะได้กลับไปทำการบ้าน
เออ
เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปมาเมาส์ต่อ
แล้วจะมาเมาให้ฟัง มาเมาให้ฟัง
เป็นท่านประธานจอมเผด็จการที่อยู่ในยุคนี้นะคะ
จอจัดการ
<laughs>
หล่อนคำนี้สุด
ใช่แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ได้รับดาวโบนัสคูณสิบอีกด้วยนะคะค่ะ
เติมแสนหนึ่งก็ได้ดาวล้านหนึ่ง
อืม
ๆคิดไม่ออกจริงๆคือฉันไม่อยากคิดไม่ออกฉันอยากคิดออก
กินแซลมอนนะแต่ไม่อยากกินวาซาบิไม่ดูเนาะไม่ดูเยอะ
อืม
เย้
อ่ามุกสลายใต้กำแพงหยก
หยกสลายใต้กำแพงมุก
อ่าขอบคุณครับ
ไปพิมพ์คำตอบกันใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ว่าเรื่องไม่ต้องพิมพ์ค่ะไม่ต้องพิมพ์อะไร
พิมพ์พิมพ์แค่ชื่อเรื่อง
พิมพ์แค่ชื่อได้เลยนะคะ
ชื่อเรื่องไปเลย อืม